หลวงพ่อประธาน สถาบันสมภพวิทยาลัยพระพุทธศาสนาดองกุก ก็ขอขอบคุณในความเมตตาที่ พระเดชพระคุณได้ ให้การต้อนรับ คณะ ผู้บริหาร ที่เดินทางมาจากประเทศไทย ในการมาทัศนศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษา อยู่ทางด้านนี้ ว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการผลิตประดิษฐ์อย่างไร งานวิจัยมีไหม หรือการทำนุบำรุงพุทธศาสนาเป็นอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ วิทยาลัยสงฆ์ซึ่งเป็นหัวเรื่อง เป็นผู้ได้นำคณะ ทัศนศึกษามาในครั้งนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ นาย สรายุทธอุดม รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและงานวิจัย ที่ได้ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ พร้อมทั้ง วิทยาลัยแม่นั่นก็คือวิทยาลัยเขตขอนแก่น ซึ่งนำโดยพระครูปริยัติธรรมวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการ ได้นำคณะมาร่วมด้วย นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ วิทยาลัยสงฆ์วิทยาลัยเขต จะต้องมองถึงเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของบุคลากร อย่างเช่นที่พระเดชพระคุณได้พูดถึงว่า สถานที่แห่งนี้ไม่เคยมีคณะทัวร์ที่คณะใหญ่ขนาดนี้มาถึง ต่อจากนี้ไป ถ้าหากว่าวิทยาลัยสงฆ์มีกำลังก็น่าจะมา MOU ร่วมกัน มีการแลกเปลี่ยนคณาจารย์ เพื่อที่จะสอนพระพุทธศาสนา แล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเกาหลีให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในคราวครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณครับ
ก็ขอเปิดสั้นๆนะครับ 먼저 오늘 그 동국불교전법대를 방문해서 우리 도송 스님을 비롯해서 우리 성현 이사장님 그리고 많은 관계자 여러분들께서 따뜻하게 맞이해 주셔서 감사를 드립니다. 그리고 <clears throat> 이번 방문을 하는 데 있어서 도움을 주셨던 나의 수라윳 우돔 씨를 비롯한 관계자 여러분들께도 또 감사의 말씀을 드립니다.
그리고 이번 시찰의 목적은, 이번 방문의 목적은 한국의 교육 말하자면 이제 시찰을 오신 것이고, 또 이 동국불교 전법대와 또 마하쭐라롱권 간에 있어서 MOU를 맺어서 지금까지 좋은 관계를 가진 것에 대해서 기쁘게 생각하고, 또 오늘 이 방문을 좋은 기회로 생각을 하고 있습니다. 감사합니다.
감사합니다.
ขอถวายความเคารพหลวงพ่อผู้เป็นประธาน แล้วก็ขอถวายความเคารพคณะครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ และก็ขอเจริญพรญาติโยมที่เดินทางมาร่วมกับคณะในครั้งนี้ ต้องขออภัยมาช้านิดหนึ่ง เนื่องจากว่าวัดอยู่ไกลจากที่นี่ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง เพิ่งทราบจากประธานหรือผู้อำนวยการคือท่านดร.เฮอได้บอกเมื่อวานนี้ว่าจะมีคณะจากวิทยาเขตขอนแก่นมาเยี่ยมสถาบันสมทบวิทยาลัยพระพุทธศาสนาดงกุกชอนบอก ก็ขอให้มาร่วมกิจกรรมพบปะด้วยว่าอย่างนั้น ในนามของสถาบันวิทยาลัยพระพุทธศาสนาดงกุกชอนบอก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะครูบาอาจารย์ และก็ผู้ติดตามที่ได้กรุณามาเยี่ยมสถาบันสมทบวิทยาลัยพระพุทธศาสนาดงกุกชนบอกในครั้งนี้ ซึ่งอย่างที่ท่านอาจารย์ดร.คิมฮงคูได้พูดไปแล้วว่ามีคณะความจริงก็มีหลายคณะทางคณะของมหาจุฬาคือวิทยาลัยแม่ก็มาเยี่ยมหลายครั้ง แต่อาจจะน้อยกว่าคณะนี้นิดนึงเท่านั้นเองนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าพวกเราเป็นสถาบันเดียวกัน ก็ รู้สึกยินดี ที่ได้มาพบ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เป็นเพื่อน รุ่นเดียวกันก็มี เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อไป เป็นอย่างอื่นแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร บางท่านก็ เป็นลูกศิษย์ก็มี ก็หลายท่าน